รถใส่หญ้ามาก็จะลาก ลากขี้เลนเข้ามานะครับลากขี้เลนเข้ามานะครับช้างเราก็จะไม่กินนะครับถ้าได้กลิ่นหรือว่าอะไรนะครับผม นะครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผมนะครับ นี่ก็ มีเรื่องราวหลายๆเรื่องนะครับ เล่าสู่แม่ๆฟังนะครับ ตอนนี้นะครับผมควานโก้ก็มาถึงแล้วนะครับแต่ว่า ปัญหาคือเอารถเข้าไม่ได้ครับแม่นะครับ รถ รถติดนะครับ ตรงนี้ควานโก้ก็ไปหาดินแล้วนะครับหาดินแล้วนะครับแต่ว่าดินไม่มี นะครับหน้าฝนนะครับดินไม่มีนะครับผม นะครับควานโก้ก็เลยปรึกษาหารือแม่นะครับว่าอยากได้ อ่าอยากได้หินคลุกนะครับพอได้ทำแค่ทางเข้ามานี่แหละนะครับ พอได้เก็บกวาดขยะหรืออะไร มีรถสับปะรดมานะครับจะได้เข้ามาส่งได้นะครับแม่ นะครับ ตอนนี้ ฝนก็ยังไม่หยุดนะครับฝนก็ยัง น่าจะอีกหลายวันนะครับผมนะครับ ก็ขอฝาก บอกบุญแม่ๆนะครับผมนะครับ หินขอหินนะครับ ขอหินคุกนะครับเดี๋ยวควานโก้จะไป ดูรายละเอียดก่อนว่าหินคุกเขาขายยังไงนะครับผม <coughs> นะครับจะขายเป็นเที่ยวหรือขายเป็นคิวหรือยังไงนะครับเพราะว่าเราก็ไม่เคย ไอ้นี่นะครับมีแต่ ว่าจะเอาดินก็ดินเขาไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับถึงจะใส่ดินมันก็จะเละไปหมดนะครับ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋าเดี๋ยวควานโก้จะ ไป ดูรายละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คุณยายช้างเผือกของเรา นะครับ เป็นไงบ้างคุณยายคืนแรก คืนแรกไม่นอน <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับผมคืนแรกอ่าไม่ว่าคนหรือช้าง เมื่อคืนควานโก้ก็นอนไม่หลับกันนะครับนะเพราะคุณยายดึงขานะครับดึงขา นะครับ เพราะว่าเรานอนเรานอนอยู่ตรงนี้ก่อนเมื่อคืนนี้นะครับฝนตกเราขยับมาตรงนี้ นะครับแล้วก็ขยับมาอีกตรงนี้นะครับส่วนคุณยายก็ ก็ดึงที่นอนดึงอะไรมั่วไปหมดนะเมื่อคืน นะครับ นี่โอ้โหทุลักทุเล ดูว่าแม่เหมือนเขมรอพยพ <laughs> เหมือนเขมรอพยพเลยนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตาด้วยนะครับผม นะครับ หรือว่าหินคลุกรถหนึ่งจะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะแจ้งคุณแม่นะครับ เอาแค่พอได้ลดลงมาครับลดลงมาถึงนะครับรถ รถสับปะรดหรือว่าเราไปตัดหญ้าข้างนอกนะครับเราก็ได้วิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็รถก็จอดไว้ข้างนอกนะครับอันตรายนะครับอันตรายอาจจะมีรถ มาเฉี่ยวชนมันจะเป็นเรื่องเนาะคุณแม่ นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ล่วงหน้าเลยนะครับคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณครับ